บ้านเกิดริชชี่ อรเณศค่ะคบแฟน1ปีพร้อมแต่งค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านอีกชื่นชอบเขามากเลยนะคะสำหรับสาวริชชี่ อรเณศค่ะเป็นสาวที่มีกระแสที่ไม่แผ่วเลยเลยค่ะด้วยความที่เจ้าตัวเองเลือกที่จะสืบต่อชนเผ่าละหูที่สิ่งเดียวทำให้เธอถูกขนานนามว่าเป็นนางฟ้าชาวดอยสาวริชชี่เผยว่าฝั่งคุณพ่อเนี่ยเป็นลูกครึ่งค่ะคุณปู่เป็นฟิลิปปินส์สเปนคุณย่าเองมีเชื้อสายไทยแต่คุณแม่เธอแล้วก็คุณแม่ของคุณย่าเองเนี่ยเป็นคนอังกฤษสวิตส่วนทางด้านของฝั่งคุณแม่เป็นจีนคุณยายมีไทยละหูและตอนนี้เองเธอก็เปิดตัวคบหากับพระเอกหล่ออย่างหนุ่มก๊อตอิทธิพัฒน์ค่ะแถมบอกเลยนะคะว่าล่าสุดทำเอาแฟนๆเนี่ยชื่นชมความเอาใจใส่ของทั้งคู่นั่นก็คือแฮชแท็กอิทธิฤทธิ์สำหรับคู่นี้แหละก็ฝ่ายชายเองเขาเป็นสารถีขับรถรับส่งหวานใจไปกองหลายที่เลยล่ะค่ะเปิดใจผ่านทางวันบันเทิงเผยถึงเหตุผลที่ให้หนุ่มก๊อตมารับส่งเพราะว่าอดีตเคยเจอประสบการณ์ระทึกบนรถแท็กซี่ค่ะนั่นก็คือตอนนั้นเนี่ยคือเข็ดไปเลยนะริชชี่เล่าว่ามีประสบการณ์การเรียกแท็กซี่กลับบ้านผู้จัดการเนี่ยกลายเป็นว่าแท็กซี่ไปไหนไม่รู้ตอนนั้นช็อกมากคือเปิด Google Map จากเวลา15นาทีจะถึงบ้านเริ่มถอยเป็น30นาทีและชั่วโมงนึงตอนนั้นใจไม่ดีนะเต้นแรงมากๆจี๊ดที่หัวตอนแรกคิดว่าแท็กซี่เนี่ยคงไม่ชิน ไปอีกทางนึงแต่พอเริ่มไปเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วและพอคนขับรถเห็นว่าเราอาการไม่ดีเขาเลยถามว่าน้องเป็นอะไรเราก็ตอบกลับไปว่าหนูอยากกลับบ้านจากนั้นกลายเป็นว่าเขายูเทิร์นกลับทันทีแล้วไปส่งถึงบ้านแม้จะรอดมาได้แต่ไม่โอเคมากพอเริ่มรู้สึกแน่นหน้าอกและหายใจไม่ออกไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนจึงโทรบอกแม่ทางด้านคุณแม่ก็ขอให้ผู้ปกครองอีกท่านหนึ่งที่อยู่ในบ้านของผู้จัดการพาไปโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าหัวใจเต้นผิดปกติเพราะช็อกและเครียดจัดเป็นภาวะที่เราเครียดจัดและตกใจอาการเดียวกับนักฟุตบอลที่มีความเครียดสูงและหัวใจวายซึ่งเราโชคดีมากที่จังหวะการเต้นหัวใจมันมาช็อกตรงกลางทำให้ทุก1นาทีหัวใจเกือบหยุดเต้นแต่ถ้าจังหวะการเต้นหัวใจเนี่ยมันมาช็อตหรือว่ามานี้ในช่วงต้นและช่วงท้ายอาจทำให้น็อกได้ทันทีเธอเองก็กลัวการขึ้นแท็กซี่ไปเลยละค่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอค่ะ